ขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับ ถ้าใครอยากอ่านตอนใหม่ๆไปอ่านที่เพจเขาเลยเด้อ ตอนนี้ก็เป็นตอนล่าสุดของหน้าเพจแล้วนะ ก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ตัวแทนเข้าประมูลของตระกูลหลินถูกค้นพบแล้ว เขาผ่านงั้นเหรอ เด็กม.ปลายผ่านเข้ารอบงั้นเหรอ ตระกูลหลินเชิญแต่คนเก่งๆมาจริงๆด้วย สุดยอดเลย เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ นี่คือบัตรผ่านประตูนะอย่าทำหายล่ะ ขอบคุณครับ พี่เฉินกลับมาหรือยังครับ เฉินหัวเหรอ ไม่เห็นนะ ตั๋วผ่านงานฝากเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมา เฮ้ย เดี๋ยวก่อนจะไปไหนนะ เด็กคนนี้โตขึ้นทุกวัน แต่เขาก็ยังโผงผางเหมือนเดิมเลยนะ ฉันได้ยินมาว่าผู้เข้าทดสอบวันนี้ไม่มีใครผ่านเข้ารอบเลย ยกเว้นเด็กคนนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขหรือเปล่า ไม่น่านะ แต่ของที่เอามาทดสอบ ถ้านายผ่านเข้ารอบไปแล้ว อาจจะขอคืนได้ แต่ของกว่าสิบชิ้นที่ผ่านเข้ารอบไปมีคนรอซื้อแล้วนะ ไม่มีหน่วยงานดูแลเหรอ ไม่นะ ไม่มีใครพูดถึงเลย เหมือนพวกเขาจงใจจะปิดเรื่องนี้ให้เงียบไป เด็กนั่นไปเอาวัตถุโบราณมาจากไหนเยอะแยะ เขามีความสามารถด้านศิลปะที่ลึกลับซ่อนอยู่ในตัว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตระกูลหยางของเราจะมีคนที่มีความสามารถขนาดนี้ กำลังพูดถึงผมอยู่เหรอครับ อยู่กันครบเลยนี่นา ผมมาแล้ว ขายหมดแล้วเหรอ <laughs> ลุงรู้กันหมดเลยเหรอครับเนี่ย คำสั่งของนายน้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเอาบุหรี่กับแอลกอฮอล์ให้พวกเขาแล้ว รับไปซะ นี่ หกจุดแปด ล้านหยวน ฮะ ทำไมมันเยอะขนาดนี้เหรอครับ นี่ครับ ของที่นายน้อยต้องการ โอ้ ขอบคุณมาก เว้ยเว้ย ขอโทษนะ ที่พี่มาช้าน่ะ ทำไมพี่มาช้าจัง หนูรอพี่ตั้งนานแล้วนะ เราจะไปที่ไหนกันก่อนดี พี่อยากไปไหนล่ะ อยากนั่งชมรอบเมืองหรือเปล่า ก็ได้ ก็ตั๋ว Frozen สองหมดแล้วนี่ ชมรอบเมืองสี่หยวนก็ดูน่าสนใจดีไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่มีคนเลย ขึ้นไปชั้นสองดีกว่า วิวสวยกว่าตรงนี้เยอะเลย กลางคืนที่นี่สวยจังเลยนะ ใช่แล้วล่ะ ถึงก่อนหน้านี้แม่กับป้าป๋าจะไม่อนุญาตให้หนูมาที่นี่ แต่ที่นี่สวยมากจริงๆ น่าอยู่จังเลย พี่ดีใจนะที่เธอชอบเมืองหัวไห่ พี่ไม่คิดว่ามันแปลกๆหน่อยเหรอ ทำไมวันนี้บนถนนไม่มีรถขับผ่านเราเลยสักคัน เดี๋ยวนะ รถคันนี้ไม่ได้จอดสักป้ายรถเมล์เลยด้วย พี่มันแปลกมากเลยนะ เรากำลังโดนพวกคนไม่ดีเมื่อเช้าลักพาตัวหรือเปล่า ไม่มีหรอกคิดมากนะ จริงๆนะมันแปลกจริงๆ ทำไมรถถึงมาจอดที่นี่ล่ะ เฮ้ย เธอจะทำอะไรน่ะ ก็แจ้งตำรวจนะสิ หนูคิดว่าเราควรโทรแจ้งตำรวจนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าโทร เฮ้ยยายตัวเล็กไร้เดียงสาจริงๆเลยนะ ก็ได้ก็ได้ พี่จะบอกก็ได้ พี่ให้เฉินหัวเตรียมทุกอย่างไว้เองล่ะ ไม่ต้องกังวลนะ พี่ทำแบบนั้นทำไม ไม่ชอบเหรอ ได้นั่งรถชมเมืองไม่สนุกเหรอ พี่ทำขนาดนี้ทำไม มันก็แค่ ทำไมน่ะเหรอ ก็วันนี้เป็นวันพิเศษของเธอนี่ เธอจำไม่ได้เหรอ วันนี้เป็นวันเกิดของเธอนะ หืม มันเกิดเหรอ แต่วันเกิดหนูมันตรงกับวันที่ วันนี้เป็นวันเกิดของเธอตามปฏิทินกิกอเรียนไงล่ะ หยุดยึดติดกับความเชื่อแบบจีนได้แล้ว พี่ชายของเธอก็ชอบนับเวลาแบบปฏิทินจันทรคตินะ พี่เพิ่งเห็นในใบเกิดว่าวันเกิดของเธอตรงกับวันนี้ในปฏิทินกิกอเรียน เดาว่าเธอเองก็ไม่เคยสังเกตเหมือนกันใช่ไหม คือปฏิทินกิกอเรียนเนี่ยจะมีจำนวนวันมากกว่าปฏิทินอันอื่น กับปฏิทินจันทรคติจะเป็นการนับตามวันสำคัญของศาสนา ถ้าผิดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับผม นี่คือของขวัญวันเกิดของเธอนะเว้ยเว้ย พี่เห็นใบเกิดของฉันงั้นเหรอ แต่เขาไม่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้วนะ แสดงว่า เขาจำมันได้มาตลอด เปิดดูสิ ก็ ก็ได้ ชอบหรือเปล่า สร้อยหยกมันสวยมากเลย ขอบคุณนะคะ พี่ช่วยใส่ให้หนูได้หรือเปล่า ได้สิ อยู่นิ่งๆนะ ขอบคุณนะคะ หนูชอบมันมากเลย หนูไปดูตรงนั้นนะ หยางหนิง งง แอดมินก็งง ใช่ ผมก็งงเหมือนกัน เมื่อกี้มันอะไรกัน